สวัสดีทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นข่าวด่วนจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งวันที่ 12 มกราคม พ.ศ. 2565 ด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้งได้มีคำสั่งคณะกรรมการการเลือกตั้ง เรื่องให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล และนายกองค์การบริหารส่วนตำบลใหม่ 18 แห่ง อีกทั้งยังมีคำสั่งระงับสิทธิสมัครรับเลือกตั้งไว้เป็นการชั่วคราวระยะเวลา 1 ปี หรือที่เราเรียกว่าโดนใบส้มนั่นเองนะครับ โดยประกอบไปด้วย ประกาศให้มีการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลใหม่จำนวน 3 แห่ง ได้แก่ 1. นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหัวทะเล อำเภอบำเหน็จนรงค์ จังหวัดชัยภูมิ 2. นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองทราย อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา 3. นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเชียงยืน อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม ต่อไปเป็นประกาศให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลใหม่นะครับจำนวน 15 แห่ง ได้แก่ 1. สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลควนปิง เขตเลือกตั้งที่ 1 อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง 2. สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลวังคีรี เขตเลือกตั้งที่ 3 อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง 3. สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลควนเมา เขตเลือกตั้งที่ 4 อำเภอรัชดา จังหวัดตรัง 4. สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนาทร เขตเลือกตั้งที่ 3 อำเภอทุ่งหว้า จังหวัดสตูล 5. สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำคำ เขตเลือกตั้งที่ 1 อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด 6. สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองขาม เขตเลือกตั้งที่ 2 อำเภอหนองหญ้าไซ จังหวัดสุพรรณบุรี 7. สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยขุนราม เขตเลือกตั้งที่ 5 อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี 8. สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลกำแมด เขตเลือกตั้งที่ 15 อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธร 9. สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนาทราย เขตเลือกตั้งที่ 18 อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน 10. สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลมหาโพธิ์ เขตเลือกตั้งที่ 2 อำเภอก้าวเลี้ยว จังหวัดนครสวรรค์ 11. สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลลือ เขตเลือกตั้งที่ 6 อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ 12. สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลแหลมสน เขตเลือกตั้งที่ 1 อำเภอละงู จังหวัดสตูล 13. สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนาขา เขตเลือกตั้งที่ 1 อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร 14. สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลท่าตลาด เขตเลือกตั้งที่ 5 อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม และ 15 สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหมี เขตเลือกตั้งที่ 3 อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธร ครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นรายละเอียดของสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลและนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ที่ต้องมีการเลือกตั้งใหม่ 18 แห่ง ตามมาตรา 107 แห่งพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น พ.ศ.
2562 สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านและอย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารหรือสาระความรู้ที่จะนำมามอบให้แก่ทุกท่านกันต่อไปนะครับขอขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ